ตามลำดับ ความสุขก็เป็น เป็นครับ มีมาเสริมให้ เจ้าหน้าที่ท่านอื่นบ้างไหมมีมาเสริมบ้างไหม เอามาเสริมเลย อะไรครับขอบคุณเจ้าหน้าที่เครื่องเสียงครับต่อไปนี้ได้ครับเพราะว่าเวลาเราจำกัด ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเจ้าหน้าที่จิต หัวใจมาวันนี้ แล้วก็ขอให้น้องๆหลานๆสักช่วยหน่อยจิตน้ำผึ้งครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ช่วยกันเติม และส่วนในเรื่องของการเติมจะทำบุญใคร ครับมีไม้สวรรค์กันถมด้านหน้า เป็นการเติม เติมได้เลยครับทีมงานของบริษัทได้เติมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตโยกย้ายหัวใจไปอยู่ด้านหน้าพระ เติบโตเร็วทันใจอะไรทำนองนั้นครับ รวยอยู่แล้วก็จะได้รวยยิ่งขึ้น ครับพิธีตรงนี้เสร็จพิธี ที่ เดินทางมาร่วมในพิธีนะครับของในนามของบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีเดี๋ยวเชิญทุกท่าน ไว้หน้าพระ และเดี๋ยวท่านใดนะครับจะเติมน้ำผึ้งที่หัวใจนะครับไม้สวรรค์แล้วก็ใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพในการหล่อพระ ปักได้ครับที่ไม้สมบัติพระพุทธเจ้าก็ด้านหน้านะครับเดี๋ยวจะได้ทำความเข้าใจกับทุกท่านตรงนี้ พิธีกรรมในการบวงสรวงก็เสร็จสิ้นขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงขอบพระคุณไปถึงประธานในพิธี ขอบคุณคุณอันปันสังนะครับ ในการตันตินะครับท่าน ฝ่ายอาวุโสของฝ่ายองค์กรสัมพันธ์ นะครับบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีแล้วก็ อยากให้
ที่หลวงพ่อไปเยี่ยมเฉยๆไม่ได้สั่งให้หยุดโยมก็ออกลง ไป
เอออย่าลืมเด้อ เดี๋ยวยังไงอยู่วันเชิญพระบรมสารีริกธาตุบรรจุสำคัญยิ่ง ทะลุ ขอให้เต็มเปลี่ยมไปด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ เออขอให้เต็ม มีพระมหาที่ดี พระวัฏโกนั้นเปรียบเสมือนเงินทองครับเราจะได้ไม่ขาดสน ที่วัฏโกนั้นหนาเขาบอกชื่อเสียงเนี่ยสำคัญยิ่ง เอาขอดอกบัวหนูเอ้ยแม่ก็อยากได้ยอดเลย ทำยาเฉพาะอย่างยิ่งนี่นี่
จะเห็นว่า
พระอาจารย์พระอาจารย์ครับพอทราบไหมว่าพระเออวัดเนี่ยสร้างมาตั้งแต่สมัยไหนอะไรยังไง
พระอุโบสถหลังเก่านะครับ สวยงามมากนะครับมีความเก่าแก่นะครับ
อ๋อ วัดโคกหลวงสร้างในสมัยไหน
รวมทั้ง
ทราบไปได้เพราะว่าเมื่อปี
ต้นไม้ ต่างๆก็เป็นไม้ใหญ่ที่มีอายุนะครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลวงพ่อได้มาประจำพรรษาที่นี่
มีเสาค้ำนะครับอ่าครับลองดูนะครับ
ไม่มีอะไรเหลือเลย ไม่มีซากประวัติศาสตร์แต่ดูจากหลักฐานของโบสถ์เป็นโบสถ์อยุธยาขึ้นไปแล้วก็ลั่นทมลีลาวดีที่เห็นเนี่ย
ก็ร่มรื่นนะครับ
มีอายุไม่ต่ำกว่าสองร้อยปีแล้วก็ถามญาติโยมในโบสถ์นี้ว่า
เช่นกันนะครับตอนนี้โรงทานนะครับก็ได้
วัดเนี่ยมันเก่าแค่ไหน
เปิดให้บริการแล้วนะครับ
เขาก็บอกว่าสองช่วงคน
นะครับก็
มาล้างแล้วสองร้อยปีที่แล้วคือล้างแล้ว
ลองดูนะครับ เก้าอี้ต่างๆก็จับ
แล้วถึงก็เลยจนไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าอาวาส
ที่นั่งกันได้เลยนะครับหลบแดดกันนิดนึงนะครับแต่วันนี้แดดไม่ร้อนครับ
แล้วก็เลยมาบูรณะก็ดูจากหลักฐานโบสถ์ก็คืออยุธยาขึ้นไป
ถือว่าเป็นนิมิตหมาย
แล้วก็ลีลาวดีเนี่ย
ฟ้าฝนเป็นใจนะครับเมื่อคืนฝนก็ลงหนักเลยนะครับ
เก่าอายุแก่ต้องสมัยพระนารายณ์มหาราชถึงจะมาปลูกแต่ปกติเป็นลีลาวดีเนี่ยจะเป็นไม้เนื้ออ่อน
แต่พอสว่างที่นี่ก็ เรียบร้อยดีทุกประการนะครับร่มเย็นนะครับวันนี้
นี่ แก่จน เนื้อแข็ง ก็ไม่ต่ำกว่า สามสี่ร้อยปีแล้วก็มีประวัติศาสตร์ก็คือ
นะครับ ลองดูครับผม
พระเจ้าตากเคยเดินทัพมาพักที่นี่แล้วก็โบสถ์ถ้าเกิดโยมดูสังเกตโบสถ์นะ จะเป็นพื้นที่รองรับชุมชนใหญ่เพราะสมัยก่อนไม่มีคนมากขนาดนี้
ครับก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพิธีบวงสรวงก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นไปนะครับด้วยความ
รองรองรับชุมชนใหญ่เพราะโบสถ์หลังใหญ่ มีพระ ไม่ไม่น้อยแต่เนื่องจากว่ามันเกิดความกันดารทำให้วัดร้างไปแล้วก็ตอนที่หลวงพ่อมาอยู่ใหม่ๆก็บอกว่า
เรียบร้อยนะครับมงคลอย่างยิ่งเลยนะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นพิธีสงฆ์นะครับ
ผีดุ ทำให้เกิดความหวาดกลัวชาวบ้านก็ไม่กล้าเข้ามาอยู่ในพื้นที่
นะครับพิธีสงฆ์ก็รวมทั้ง เลี้ยงพระเพลด้วยนะครับ
ตอนหลังพระมาอยู่ก็สร้างความพัฒนาจนเจริญ
แล้วเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์เลี้ยงพระเพลแล้วนะครับ
ขึ้นมาผีก็ไม่ค่อยดุแล้วเดี๋ยวปัจจุบันนี้ก็ผี
ก็จะเป็น
สมัยก่อนถ้าเกิดพระมาอยู่นี่
พิธีที่จะให้ ประชาชนนะครับหน่วยงานภาครัฐนะครับ
โดนลากออกจากกุฏิเขาบอกเดินลากโดนลากออกจากกุฏิเลย
ชาวบ้านนะครับ
เลยไม่มีใครกล้ามาจำพรรษา
ทั้งโรงไฟฟ้าด้วยนะ
นั่นคือเป็นคำ
อ่า
ครับได้ร่วมมือ
เล่าขานกันมา
คำเล่าเรื่องจริงก็พระอยู่รุ่นใหม่เนี่ยโดนลากออกกุฏิเลย
ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ในการที่จะลำเลียงนะ
อ๋อ
โดยว่าตอนเช้าถามว่าท่านไปไหนว่า
ครับ ปูนสดๆนะครับเพื่อที่จะ
เดี๋ยว เมื่อคืนมีคนมาลากออกจากกุฏิเลย
เท ลงไปที่
ก็เลยเกิดความกลัวแต่นี้ก็ตอนหลังนี่พระมาสวดมนต์ไหว้พระเจริญจิตภาวนาเรื่อยๆเทวดารู้สึกจะดีขึ้นก็เลย
หล่อพระนะครับองค์พระให้สมบูรณ์นะครับ เป้าหมายของงานในภาคบ่ายนะครับก็จะหล่อองค์พระให้เสร็จภายในวันนี้นะครับ
ทำให้วัดเจริญขึ้นมาโดยการสวดมนต์ไหว้พระ ก็เป็นวัดโบราณเก่าแก่แล้วก็กรมศิลปากรก็มาสำรวจไว้
ภายในวันนี้เลยนะครับ ก็ จะเป็นความร่วมแรงร่วมใจนะครับของ
ว่าเป็นวัดที่ มีหน้าบันสมบูรณ์ที่สุด
พ่อแม่พี่น้องนะครับของชุมชนนะครับของคนในตำบลแพง
เขาเรียกมีหน้าบันของของโบสถ์ที่สมบูรณ์ที่สุด อ่า
วันนี้เห็นว่ามีการมาสร้างพระใหม่เป็นพระอะไรยังไง
พวยนะครับ ทั้งหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็นอบตนะครับ
อ๋อมี การสร้างพระหลังพระวิหาร
รวมทั้งนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ของวัดโคกหลวงโดย
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ต่างๆบริษัทห้างร้านต่างๆแล้วก็
การนำของบริษัทราชบุรีไฟฟ้า โดยนำโยมเขมชาติมาสร้างเพื่อให้เป็นโครงการวัดประชารัฐ
ภาคเอกชน รวมทั้งเจ้าภาพหลักที่ อัญเชิญองค์พระมาหล่อที่นี่ก็คือ
ก็มีพระ เกิดวัดด้วยประชาชนด้วยแล้วก็รัฐบาลมาร่วมกัน
โรงไฟฟ้าราชบุรีนะครับในนามบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัดนั่นเองนะครับ
หล่อพระเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นสักการะที่บูชาของ พุทธศาสนิกชนก็มาร่วม กับทางวัดทำโครงการ
ตอนนี้ก็
คนที่อยากจะมา
พ่อแม่พี่น้องนะครับก็ได้ร่วมกันนะครับ
กราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เนี่ยมายังไงได้บ้างครับติดต่อประสานยังไงฮะ
ทำองค์
อ๋อกดใน Google ได้เลยแต่เกิดมาก็
พยันทองนะครับแล้วก็มี
มาที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกแล้วถามคนในละแวกก็จะรู้
ดินนะครับมีหลักการ
ว่าวัดโคกหลวงอยู่ตรงไหน
นะครับที่จะบรรจุในองค์พระนะครับก็ร่วมทำบุญกันนะครับ
เลยขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย
ครับครับ หลวงพ่อทันใจเนี่ยหน้าตักเก้าสิบเก้านิ้ว ตรงนั้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แม่ผมเสียดาย น่าจะเป็นของ เจ้านายเขมชาติละมั้งให้ พิธีนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะมีรถปูนมีสาธุชนหลั่งไหลมาช่วยกันหิ้วปูนแต่ว่ากันตรงๆนะสามตัก เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าองค์ใหญ่ๆเนี่ย หิ้วทีแล้วก็ป่องผมเป็นช่างพอรู้เลยล่ะ ปูนหิ้วโดยประมาณแล้วก็โห
อ่ารบกวนนะครับ เป็นสายเดียวนะครับเพราะตอนนี้นะครับอ่าเทไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตไม่เหนื่อยก็ช่วยกันเทนะครับเพราะวันนี้ได้เทกันทุกคนแน่ๆนะฮะ ตอนนี้ถึง ถึง ใครที่เหนื่อยตอนนี้นะครับสามารถพักก่อนได้นะครับก็เดี๋ยวเราสลับกันนะครับเพราะ
เราเราไปตรงนั้นกันนะ
ขออนุญาต พระผงองค์เล็กนะครับไม่สามารถบรรจุเพิ่มได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับได้แต่หิ้วปูนกันอย่างเดียวนะครับเทปูนนะ อ่าเดี๋ยวฝั่งกระบอกนะครับอยากจะเทปูนบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะสลับกันนะครับฝั่ง หิ้ว หมดแล้วของสุดท้ายแล้ว แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเลยฮะ
ใจมากับไม่ทัน
และนี้ต้องการนะครับ
ของทุกอย่างให้มีหมดมีถุงที่เรียหลวงพ่อก็บอกใครอยากจะได้ของมงคลยังไงก็เอาไป และยังไม่เลิกนะครับในองค์พระ เดี๋ยวเรายังไงก็อยู่ให้แล้วเสร็จอ่ะ เดี๋ยวคณะสงฆ์นั้น ให้ท่านพักกันก่อน จงมีอายุยืนมีผิวพรรณชื่นมีกำลังอย่าล้างโลย
ประสงค์การจัดสร้างพระครั้งนี้ค่ะ
ครับ องค์พระนี่นะครับแล้วก็จัดสร้าง ก็หนึ่งนะครับเราถือโอกาสเฉลิมฉลอง สมเด็จพระสังฆราชนะครับ พระชนมายุครบครบแปดรอบนะครับก็ถือว่าท่านเป็นคนจังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ที่สองนะครับเราก็ถือโอกาสนะครับ ทำบุญร่วมกับประชาชนในพื้นที่นะครับเนื่องจากวัดนี้เป็นวัดที่อยู่รอบ ในหนึ่งจำนวนสามสิบเจ็ดวัดที่อยู่รอบโรงไฟฟ้านะครับก็ถือโอกาสทำบุญสิ้นปีกับประชาชนในพื้นที่นะครับแล้วก็เพื่อให้เป็นศูนย์สักการะบูชานะครับรวมรวมรวมใจของประชาชนในพื้นที่นี้ครับผม
คิดว่าสร้างนานไหมครับ
ก็ เราจะสร้างให้เสร็จภายในวันนี้เลยนะครับตอนช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะเทหล่อองค์พระนะครับก็คิดว่าจะเสร็จภายในวันนี้เลยครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลไหมคะ
พักก่อนเจ้าหน้าที่พักเสียงแป๊บ
ครับผมก็ถือว่า
ก็ขอใช้เสียงให้
ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองในช่วงปีใหม่ด้วยนะครับ
ทีมงานบริษัทไฟฟ้า ก็ขอใช้เสียงหน่อย
ก็ถือให้ประชาชนได้มาทำบุญร่วมกันแล้วก็
งดใช้เสียงแป๊บนึงครับ
ฉลองปีใหม่กันนะครับก็โอกาสนี้ครับเป็นโอกาสที่ดีครับที่พี่น้อง ในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าราชบุรีมีโอกาสได้มาเฉลิมฉลองปีใหม่กันครับ
ทำไมถึงเลือกวัดนี้ครับ
ครับวันนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่นะครับเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ เพิ่งทราบมาว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินเองก็เคยเสด็จผ่านที่นี่นะครับแล้วก็องค์พระเจดีย์ศาลาองค์เดิมเนี่ยก็มีอายุ มากกว่าสองร้อยปีนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่นี่ก็เป็นหนึ่งในสามสิบเจ็ดวัดรอบโรงไฟฟ้าครับจึงมีความสำคัญต่อพื้นที่รอบโรงไฟฟ้านี้เช่นกันครับ